ถึงแผ่นดินอันแสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาจหารยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสินอายทหารพนักงานทั่วหน้าเสินมาแวยามสาวเสียงควางมาแวเบิงจากมือจากวัน เมื่อหอดยามเข้าในนาเขียวงามหุ่มทุ่งป่ามันต้นให้สาลีเขียวอุ่มทั่วโนนคูไผกะยองว่าสาวบ้านเฮาจังแม่นเก่งแท้นาเฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่งสาวเสียงขวางจิตใจปลอดใสดังน้ำยวนความลิ้นไหลอยู่กองห่มแปรลมพัดวีวอนหน้าอ่อนซ้อนแม่สาวกองล้อนแห่งกองห้อยสิบสองมิลีแปดรวมฝึกแอบวิชาทหารเพื่อต้านทานทัพโจรอากาศเมริกาโอ้สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮาสมชื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวกีฬาอาถรรพ์สมเป็นลูกหลานของประชาชนเหมือนนกแอ่นบินเจิดอยู่เมืองลาวหน้าฮักแท้แม่สาวเสียงขวางหน้าสวยๆตาดำๆคอกลมคิงบางบ่าพายปืนยิ้มแย้มแจ่มใสความก้าวไปตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ โอ้สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮาสมชื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวกีฬาอาถรรพ์สมเป็นลูกหลาน ของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินเจิดอยู่เมืองลาว หน้าฮักแท้แม่สาวเสียงขวาง หน้าสวยๆ ตาดำๆคอกลมคิงบาง บ่าพายปืนยิ้มแย้มแจ่มใส พวมก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะค้างไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวท่านอ๋อจะลำลำด้วยนะคะ
โอ้ยอายเออ สาวบ่ลำคือน้อง ที่หมายปองแต่คนพี่ บ่าวผู้นี้ ของน้องนี่เออ เฮ็ดจังไดน้อพี่สิได้พัวดอกซ้อนไปตอนอีแม่นะคะ ตามหลังยามยางหน่วยนาย น้องอยากจูงแขนอายไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเด้เด้ ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เทถึงไปสิเลกะสิบ่ซากะจังว่าเหี่ยวบ่อยกาว่าตูมกาหอยตอง
ช่วงนี้นะคะมาร่วมรำวงสนุกกันได้นะคะเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ มาร่วมรำวงกันนะคะกับไทยพวนถนนใหญ่ค่ะ
หิวตองตอนละแขนอยู่แปะไปหิวตองตอนละแขนอยู่แปะไปลมละสีไปน้อยน้อยพัดใบตองอยู่ ตองอยู่ ตองอยู่ ว่าข้างเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพงสีสู่แพงสีสองอีนางยังรวมผู้สาย
เฮ้ เฮ้ ชะ
สางอีแน่นเจ้าผู้แพงเป็นแฟนเป็นแฟนเป็นแฟนแต่แล้วพี่ชายแม่นได้รวมเป็นแฟนพี่แสงเสียได้เป็นกับพี่แสงเสียได้เป็นกับพี่คนได้เป็นกับพี่มีลาสีสลา
มาร่วมสนุกกันได้นะคะผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะ เสียงดนตรีจากเวทีกลางค่ะ เทศกา กระท้อนหวานของดีลพบุรีนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมค่ะ
หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้ว่ายังไม่มีน้องนี่ขอจงจะขัดคงไม่เอ่ยสองเราสักครั้งพบกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ย ยุคเอ่ยอย่าเก็บอยู่เลยว่าสวยถึงเวยเดี๋ยวไปเขาเตย ไปสอน นิ้วต้องตอนละแขนนิ้วแปะปลายนิ้วต้องตอนละแขนนิ้วแปะปลายนางกะดอกผู้เดียวในบ่มีไผสอน ไผสอน ไผสอน ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละเด้ออย่าเจ้าสวนมอนสวนมอนมาติดที่สวนมอนสวนมอนของอายจากว่า จากว่า จากวางแต่แล้วคิดว่าเมื่อเจ้าผู้พวงดอกตามสนดอกละแดงโทแม่สนดอกละแดงโทแม่ละเป็นแกนางน้องแง่พอสีแพ้เอสังเอียน หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้ว่ายังไม่มีน้องนี่ขอจงจะขัดคงไม่เอ่ยสองเราสักวันพบกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ย ยุคเอ่ยอย่าเก็บอยู่เลยว่าสวยถึงเวยเดี๋ยวไปเขาเตยไปสอน นิ้วต้องตอนละแขนนิ้วแปะปลายนิ้วต้องตอนละแขนนิ้วแปะปลายนางกะดอกผู้เดียวในบ่มีไผสอน ไผสอน ไผสอน ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละเด้ออย่าเจ้าสวนมอนสวนมอนมาติดที่สวนมอนสวนมอนของอายจากว่า จากว่า จากวางแต่แล้วคิดว่าเมื่อเจ้าผู้พวงดอกตามสนดอกละแดงโทแม่สนดอกละแดงโทแม่ละเป็นแกนางน้องแง่พอสีแพ้เอสังเอียน
เป็นไงบ้างคะ รำสวยๆอย่างนี้หาไม่ได้ ได้จากที่ไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวยืนอยู่บนเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านนายอำเภอนะคะ ท่านจะมอบรางวัลค่ะ เดี๋ยวขึ้นบนเวทีก่อนนะคะ ยืนเรียงหน้ากระดานสวยๆเลยค่ะพี่ๆ กับการแสดงนะคะ โอ้โหสามชุด เรียกว่ารำกันไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลยนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ดูชมการแสดงแบบนี้อีกนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะในวันพรุ่งนี้เรายังมีกิจกรรมนะคะ ทางการแสดงเวทีกลางโดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เป็นการแสดงเต้นบาสโรบไทยเบิ้งตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคม การแสดงไทยพวนนะคะตำบลโคกกระเทียม และการแสดงลาวเวียงบ้านหนองแขงตำบลท่าแคในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับงานเทศกาลกระท้อนเราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาแล้วดูผ่านเพจประชาสัมพันธ์ต่างๆ อยากให้รีบมาชมนะคะ เพราะว่า